กลับมากับรายการเมนูเดียวค่ะทุกคน วันนี้ ยี่สิบ ล้านอ่ะ อืม
ลอยลอยลอย
อืม อร่อย
อืมไปต่อหรือพอแค่นี้
เฮ้ย เออ เออ เลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ช่องทิมมี่ดาวค่ะ จะเปิดแบบ The Voice ซะหน่อย เลยเออวันนี้นะคะเราก็กลับมากับรายการเมนูเดียวค่ะทุกคน ครั้งที่แล้วกับยำวุ้นเส้นแล้วคือผมโดนล้อเยอะมากตอนผมไลฟ์หรือว่าเฮ้ยพักนี้ผมไลฟ์บ่อยนะทุกคนในช่อง Timmy Diary ค่ะนี่
เออ
ขายทิมมี่กับพี่วัชค่ะทุกคนนี่ไปติดตามไว้ทิมมี่ทีมด้วยเออนี่คือสองช่องทางที่ไลฟ์บ่อยนะคะแล้วคือไปไลฟ์มาแล้วน้องๆก็มาบอกกันเยอะมากกินยำวุ้นเส้นอีกไหมคะกินยำวุ้นเส้นอีกไหมคะถามผมทั้งวันรอบนั้นอะจนถึงปัจจุบันอะยังไม่ได้กินยำวุ้นเส้นอีกเลย
เฮ้ย เฮ้ย ว่า โกรธ
และเมนูวันนี้มีอะไรบ้างเบสคุณใส่อะไรเข้าไปบ้าง
หนูใส่เบาๆเหมาะบอกแก่เราก็อย่างเช่นหมูกระทะชาบูอะไรแบบเนี้ย
โอเค เราต้องมีหมูกระทะสักรอบนึง หมูกระทะยี่สิบสี่ชั่วโมง
แต่ว่าเมนูตัวแรงอ่ะของเดิมหนูยังใส่อยู่เยอะอยู่
อ่า
โอ๊ยชายนมชาเย็นหนมจงหนมจีนอะไรผมจำได้นะคะ
โจ๊กบัวลอยบัวลอยข้าวมันไก่มาเลย
มาดูว่าเราจะได้
อ้าว
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊
โอลาโอลาโอลา
ดตึ๊ด
สวย
เออ
คืออะไร
What happened
กล้วยดิบไหวละกล้วย
โอ้ย
ก๋วยเตี๋ยวละมาแล้วมาแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวแล้วจะเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไร
ก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ยของโปรดผม
อันนี้ได้อันนี้ดีอันนี้ได้
ของโปรดผม
เฮ้ยอะไรยี่สิบได้
วันนี้ยี่สิบล้านอ่ะ
โอ้คุณพูดคนเดียวนะ
ลีลันเหมือนเดิมพี่ทิมพูดอีกแล้วนะเราไม่เกี่ยว
ไปเราไปดูกันว่าเราจะกินได้กี่ล้านค่ะทุกคนวันนี้ไป Let's go ตอนนี้นะคะเรากำลังออกเดินทางไปร้านแรกนะคะ ดีที่แถวเราก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ซอยข้างหลังอะทุกคนมีถ้วยเล็กไหม
ม
ปึ้มปั๊บสรุปสองปึ้มปั๊บห้าสิบ
ีร้านแรกมีร้านประจำ
อ่ามีถ้วยเล็กแล้วเราจะกินแค่ถ้วยเล็กถ้วยเดียวเหรอ
ใช่
คุณคุณเราไปกินหลายร้าน
โอเคโอเค โอเค
ใจเย็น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  สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
เส้นเล็กเนื้อค่ะ
เส้นเล็กรับอะไรดีคะ
เส้นเล็กเนื้อเหมือนกันค่ะ
เส้นเล็กเนื้อสองนะคะ
ถ้วยเล็ก
เล็กเนื้อเหมือนกันค่ะ
เล็กเนื้อ
วิ เราเบสอะ
เส้นบะหมี่หมู
อ๋อ หอมมากร้านนี้คือร้านประจำที่เราชอบมาถ่ายแล้วก็มากินด้วยมันไกลแล้วมันก็อร่อยมากเลยนะทุกคนชื่อร้านว่าภูผาค่ะ
คุณที่จะซื้อน้ำไป
เออสรุปชื่อร้านอะไร
เขาเปลี่ยนชื่อร้าน
เนี่ยปุ๋ยชามเล็กสิบเจ็ดบาทเองทุกคนยี่สิบล้านผมบอกเรายี่สิบล้าน
คุณไหวเหรอ
ไม่ถ้าถ้วยเล็กไปเรื่อยๆคุณผมว่าก็ไหวมันก็แค่จะอิ่มชั่วคราวในจังหวะที่แบบว่าเราอิ่มแล้วก็พักท้องไปแบบนึงมันจะอิ่มช่วงนั้นเว้ย
มันเส้นนะมันอืดนะ
รอดูก่อนมาแล้ววิเยอะอยู่นะคุณ
ช่วยแบบนี้ได้อยู่ได้อยู่คุณ
สิบเจ็ดบาทอ่ะคุณ
อุ๊ย เลิศไหม
อร่อย กินที่ร้านคือที่สุด
อยู่ที่บ้านคือเป็นก้อนเดียวกัน
เออ
อืม อร่อยอ่ะ
ร้านที่หนึ่ง
โรด
ก็ผมถือว่าเยอะอยู่นะถ้วยเล็กอะกินได้หลายคำมากอะ
เออของเขาเยอะ
อร่อย
ถ้าเราไปเจอร้านที่เราแบบว่าสั่งถ้วยเล็กไม่ได้อะ
ถ้วยเดียวแบ่งกัน
เอ้าน่ะตอนยำเรายังแบ่งเลย
ใช่
คราวนี้จะทำให้ผมแบบเบื่อก๋วยเตี๋ยวเรือเลยได้ไหม
อุ้ย
อื
หนูว่ายากพี่ทิมชอบ
ม โอ้ขนาดยำวุ้นเส้นพี่จิมก็ชอบนะ
เอาแต่เบื่อเลย
ผมชอบยำมาม่ามากกว่ายำวุ้นเส้น
อืม
อุ้ย สำหรับพี่ก็แต่คนญี่ปุ่นเขาเก่งนะเขาดูดราเมงกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวไม่เคยมีใครแบบ <laughs> อย่างนี้เลย
แล้วคุณมีร้านในดวงใจแบบที่หนึ่งคือร้านใน ปั๊มใช่ไหม
ไม่ใช่ร้านที่
ปอประทีป
อนุสาวรีย์คุณคือที่อนุสาวรีย์ใช่ป่ะมันจะมีหลายร้านเว้ยแล้วเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วแบบว่าทั้งแถบอะแล้วผมกับพ่ออะเดินกินทุกร้านเว้ยเพื่อจะหาว่าร้านไหนอร่อยสุดแล้วผมก็เจอไม่รู้ชื่อร้านอะที่มันเป็นแถวตรงๆอะมันอยู่ร้านที่สองตอนเดินเข้าไปอะ
ถูก
ที่มันมีห้องแอร์กับด้านนอกนั่งไหมพี่หรือว่า
เออ
ไม่
ใช่ไหม
มีนะมี
มีใช่ไหม
ถ้าข้ามสะพานแล้วมีซ้ายขวานั่นร้านอันนั้นคือร้านดัง
ถูกถูกร้านดังร้านดังแต่ร้านอนุสาวรีย์อร่อยเกือบทุกร้านเลยพี่
ร้านอร่อยอ่ะ
เออใช่
ผมหมดแล้วนะคะ
หนูด้วย อืมโรยหน่อย ดีดีดี
อร่อยอะ
นะจ๊ะ ไว้
หมดแล้วครับ
อืมเนี่ยถูกถูกเวลากินก๋วยเตี๋ยวเรือกินพริกกินเส้นแล้วถ้าเราจับได้ของทอดนั้นเตรียมตัวจะหาหมอคอต่อเลย
ร้อนในแน่พรุ่งนี้ร้านต่อไปไปต่อ ตอนนี้นะคะกำลังจะเจอร้านที่สองแล้วแหละ
นี่บ้านนี้
นี่ไง
ใช่ใช่จริง
ปอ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 ปุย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 
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
สองหนึ่งเจอแล้วค่ะ
เอ๊
นี่ไงปอปะที
โอเค
แยกหม้อ
เล็กเนื้อน้ำตกค่ะ
เล็กเนื้อน้ำตกค่ะ
เออวุ้นเส้นเนื้อน้ำตก
เฮ้ยเริ่มเปลี่ยนเส้น
อยากอีทกากหมู
กินได้นะ
อ๋อกากหมูเราเราไปหยิบได้เลยฮะพี่คุณแม่สี่ถ้วยค่ะเอาไปเลยเลิศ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 
เราได้เขียนว่าชามเล็กไหม
อุ้ยยัง ทานเขาบอกว่าเขาเขาเขารู้แล้วว่าเป็นชามเล็กแต่ว่าที่แย่กว่านั้นคือใครสั่งบะหมี่ได้ชามสามห้าค่ะหนู ไม่ บะหมี่มันต้องเป็นแบบสามห้าใช่
เป็นก้อน แต่คุณเคยทำสสถิติในการกินอันนี้กี่ถ้วย
หกไม่เคยกินแบบนี้นานแล้วแบบไม่เคยแบบเรียงถ้วยอย่างนั้นนานแล้วเออ
นำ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 เลยอะเมื่อก่อนฮิตมากไปเลยต้องกินกันเยอะๆแบบนี้
จริงให้กอง
เพราะมันถ้วยละถูกไงเมื่อก่อนถ้วยละเท่าไหร่เองห้าบาทอย่างเงี้ยสิบบาทเออ
ห้าบาทสิบบาท
ที่มอพี่มันจะมีแบบเนี้ยถ้ากินใครทำลายสถิติก็กินฟรีไปเลย
อ๋อแล้วสูงสุดกี่จานโอ้
ใช่ น่าจะร้อยสิบสองกว่า
ใช่เหรอทำไปแล้วสิบสองเหรอคนเดียวเหรอ
เยอะ ใช่เขาเป็นแบบ มันเรียกว่าอะไรไม่ใช่บิว กระดานช็อกอะใครมาแล้วแบบเยอะสุดเขาก็จะลบแล้วก็เขียนว่าเป็นใคร
อ๋อ อ่า น่ากินจัง
นี่ชามละยี่สิบนะคะ
อันนี้สามห้า
อันนี้สาม
ไม่หอมจังอ่ะเกาเหลาก็ได้นะที่จริงอะถือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
<laughs> ไม่มีเส้นเลย
แต่คุณต้องกินผักให้หมดแค่นั้นแหละ
สบาย
เกาเหลาไม่ใส่ผัก
อืม
เฮ้ยเทียบกับร้านเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
รสชาติแตกต่างกันเมื่อกี้เลย
อืม
อีกแบบเลย
อันนี้ถึงกว่านิดนึงอะทุกคนความเข้มข้นมากกว่า
เข้มข้น
เมื่อกี้ว่าอร่อยแล้วนะอันนี้ก็อร่อยอีกอะ
อืม อุ้ยยี่สิบกับร้านเมื่อกี้ก็ปริมาณพอๆกันเนาะ
ยี่สิบเยอะอืม
ลอยลอยลอย จะอุ้ย หาหาแล้วก่อน ช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้
มันเข้มแบบสุดๆไปเลยค่ะทุกคน
ร้านต่อไปของพี่ไม่ใส่พริกเผ็ดอะ
เผ็ดแต่อร่อยอืม
ร้อย หนูเล็งไอติมด้านนอกก็ได้ปะวันนี้ไม่ได้ก็ได้น้อยอ่ะ ประท้วง
คนสุดท้าย ทุกคนไปกันต่อร้านสาม มาค่ะทุกคนเรามาถึงร้านที่
สาม
ยี่สิบอ๋อ
อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแม่ลำพู
โอ้
มีถ้วยเป็นถ้วยเล็กไหมคะ
สี่สิบบาทลูก
อ๋อเท่านั้นหรือว่ากินด้วยกัน
คุณแม่
ก็บอกกับแม่สิลูก เอาสี่สิบบาทแม่ทำให้หนูน้อยๆแม่ก็ทำได้ลูก
เอ้ยถูกถูกถูก
คุณจะเอากี่ถ้วยคะสองพอไหม
ของ
เออแล้วแบ่งกัน
ได้สองถ้วย
เออเล็กน้ำตกเนื้อครับ
ไหมแม่ มีขาวดีกว่า
เอามีขาวแทนก็ได้
หมูพวกหนูสู้ชีวิตมาแล้ว
เฮ้ยแล้วคือวิวเรานะทุกคน
โอ้ นี่แหละ
น้องน้องคนนี้นั่งเช็คฉ่ำเลยว่าเราใช่ช่องนี้ไหม
ใช่ไหมใช่ไหม
นี่ชื่ออะไร
พี่แป้ง
ว้า
ใช่
ยแล้วพี่คนนั้นชื่ออะไร
ชื่ออะไร
พี่ทับทิม
อ๋อ
ไม่ใช่
นี่คนนี้ชื่ออะไร
ไม่ใช่เขาชื่อน้อยหน่าค่ะ
คนนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไร
จำไม่ได้
อุ๊ย ตากล้องชื่ออะไร
ไม่รู้จัก
รู้จักแต่พี่
ไม่เคยเห็น
เนาะไว้ไว้
รับรับ
ไว้
ไม่
ไว้ไว้ไว้
อร่อยไหมอันนี้อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
พี่ชื่อว่าบัวเร็วพี่ชื่ออะไรเร็ว
ใช่ปะ แล้วหนูแล้วหนูชื่ออะไรหนูหนูชื่ออะไร
นี่แหละ นี่แหละนี่แหละ มา มา
มาแล้วค่ะทุกคนมาแล้
อุ้ยร้านนี้ไม่มีถ้วยเล็กนะทุกคนตัดกำลังเรามาก
ว ใช่ร้านนี้ถ้วยใหญ่นะคะเอ้ยลืมบอกว่าไม่ใส่พริกอีกแล้วหรือเปล่า
เราชิมกินไง
อืม
ก็เหลือนะพี่
เส้นหนึบมาก
อืมอร่อยมากจริงเต็มอิ่ม
เยอะมากอ่ะ
สี่สิบบาท
ดูดิ
คุณแม่มีแววว่าจะถึงยี่สิบล้านยัง
มันจะปิดก่อนนะดีประเด็นอะ
แม่
บนห้างบนห้างไม่ปิดบนห้างไม่ปิด
ได้ทำไมเราไม่ไปอนุสาวรีย์กันวะ
ไปถึงคือพ่อค้าล้างหม้อแล้ว อนุติดอยู่ตรงนั้นแล้วเกษตรดินแดง
อะไร ฝั่งเราก็จะหมดแล้วนะเส้น
อันนี้สรุปคนนี้ชื่ออะไรนะพี่บัวเนี่ย คนนี้ล่ะทับทิม นี่แฟนพี่ทับทิมชื่ออะไร พี่เอก
อื
เอา
ม
ไม่ใช่
เอกอะไรคะ เอกภาณุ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 
อืม
พี่เอกภาณุแฟนคุณพี่ทับทิมฮะ
อืม
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเหมือนกันค่ะ
อุ้ยเหมือนกันครับเตง
ผักเออเต็มจาน
นี่ ไม่เป็นไรผัก
กินท่อ พี วี ซี ให้ดูอันหนึ่งได้ไหม
อืมไม่ชอบกินไม่รู้ว่าผักมัน
เหม็นเคี้ยวอ่ะ
อืมหนูแบบมันไม่อร่อยอ่ะก็ไปกินเนื้อหมูดีกว่านี่นะจ๊ะ กินแล้วนะ
เคี้ยวปลอม
แอะ
เหม็นเคี้ยวหรือ
คือไม่ชอบมาตั้งแต่เด็กหรือว่าไง
texture หรือ
หนูอาจจะไม่ชอบ texture ผักที่มันเป็นท่อหรือเปล่าพี่
ไม่ชอบกรอบเหรอ
อืม
คือคุณกินผักได้แต่คุณไม่ชอบกินก้านมันหมดแล้วค่ะ
นี่
ร้านที่สามเองร้านต่อไปกันทุกคนมาค่ะทุกคนอันนี้ร้านที่เท่าไหร่แล้ว
สี่
ว้าวร้านที่สี่อุ้ยร้านนี้เขาเขียนว่า
ชื่อร้านว่า
ขายไป เฮ้ยเหมือนเขามีถ้วยเล็กนะเล็กเนื้อป่ะ
เนื้อเล็กเนื้อไม่ผักเล็กเนื้อเอ้ยเล็กเนื้อไม่เผ็ดเล็กเนื้อไม่เผ็ด
หนูยังไม่ได้กินอะไรเลย
เฟิร์นเฟิร์นเฟิร์นอย่างเงียบเฟิร์นเล็กเนื้อ สองค่ะใส่เผ็ดเผ็ดไม่เผ็ด
เอ่อธรรมดาก็ได้ค่ะ
จัดไป
สองซึ่งน้องเอาไล่เร็วเลยค่ะใจเร็ว
น้องน้องน้องเอาน้องเอาเส้นใยพี่น้องเอาเส้นใยถ้วยเหล็กไม่ใช่พักเอามูกะพี่ก็
ลายมือเปลี่ยนไปตามสันดานของเธอ
พี่กับส่งส่งบินกับพี่
ต่อไรต่อไรต่อไร
นี่กับตอเซ่ไหมตอเซ่
มา เส้นทั้งหมดมีแค่นี้
ถูกต้องมาแล้ว
มา โอ้ยคุณ
ตับ
อร่อยคุณเทียบกับปอปาทีบได้เด็ดมาก
ดูเล็กดูเล็กๆนี่แหละถูกต้องมาก
อืมอร่อย
อืม
อร่อยเลยอ่ะ
อืม
เอาเอาผักไหมจ๊ะ
ไม่เอาแต่มีกากเจียวปะเห็นลัทธิกากเจียว
อืมอร่อยอ่ะ
ผมจะกินทั้งหมดภายในหนึ่งคำ
ได้ผมจะรอดูค่ะ
รอเล่น หยิบมาแล้วผักครับ
เส้นหนึ่งคำจดจำตลอดไป
เส้นหนึ่งคำแบบอย่าสำลักเลย
หนึ่งสองสาม
คือเราเคี้ยวนานๆนะได้โปรดนะ ผมไม่ว่างโชกกิ้งทีเดียวสามคน ค่อยๆเคี้ยว
ให้มันลื่นปื้ดลื่นปื้ดไปเลย
เฮ้ย หมดแล้วเย้
พักบ้างค่ะพักบ้าง
ยังไปต่อได้อยู่ไหมได้อยู่
ได้อยู่พี่
ยี่สิบล้านไงเฟส
เออพี่เป็นคนพูดหนูไม่ได้พูดเลยพี่
ขอบคุณนะค
โอ้
ขอบคุณ
ะ
บ๊ายบายพี่
ค่ะ มาแล้วค่ะทุกคนถึงร้านที่ห้ากันแล้วนะคะรู้สึกเป็นไงบ้าง
อิ่มมาก
ร้านที่ห้าพร้อมกับการทำมือ
บ๊ายบาย
อิ่มมากป่ะเริ่มเลยนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือไทยแท้แม่น้องลี เฮ้ยมีถ้วยเล็กไหมอ่ะ
มีมีนี่ไง
ธรรมดา
เล็กเนื้อไม่เผ็ดหนึ่งจ้า
เล็กเนื้อจ้านี่ร้านที่ห้าเอง ห้ามาค่ะทุกคนร้านห้า
ลุยลุยลุย
อันนี้ดูไม่เยอะมากทุกคนน่าจะชิลนะ อืมเอออร่อย
กินพริกอะ
อืมเก่งจริง
ดูดิพี่ๆเขากินมันยี่สิบสามสิบถ้วยเลย
เออแล้วถ้าพี่พีชกินแบบเราเขาจะกินได้กี่ร้านวะอยากรู้แบบ วักวักไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะต่อเรื่อยๆอะ
ร้านละหนึ่งนาทีนี่สองคำผมกินหมดแล้วสองคำ
เฮ้ยหมดจริงว่ะ
ไปลุย
เส้นอร่อยเส้นหนึบนะ
เส้นเล็กได้ได้ได้อยู่นะหนึบหนึบเลย
อืม
ได้เส้นหมี่อร่อยพี่
อ๋อ ปลาคังบ้า
ไม่ใช่อะไรนะเลิกปัดคอหนูตอนไหน เจ็บหมดแล้ว หล่อนไปเติบโตทางอื่นก็ได้นะเว้ย
พี่ทีมเก่งว่ะ
จริง
มีแค่เราอะนะ มีแค่เราเท่านั้นแหละหมดจริงนะค่ะไม่ได้
นี่หมดแล้วฮะ
รอดูค่ะร้านต่อไปจะเป็นร้านอะไรหรือเราจะหยุดกันพอแค่นี้รอติดตามชม อี พี หน้าเราเรามาที่ <laughs> มีตา เจอกัน
ได้
เจอกัน
ทุกคนร้านที่หกมาถึงแล้ว และนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสามแซ่บนะทุกคน
อุ้ยไม่มีถ้วยเล็กด้วยนะเนี่ยคุณนะ
อุ้ยจริงเหรอ
จริงถ้วยหนึ่งสี่คนแล้วแหละ
ได้
ได้
พี่คะเอาเอาเส้นเล็กหมูถ้วยหนึ่ง
เอาแต่ถ้วยเดียวนะคะ
โปรดเห็นใจไม่ใช่อะไรหรอก เอางาว้าว
โอบะโอบะโอบะโอเลย
คุณชอบร้านนี้
คุณ love เลยเนี่ยสีอะไรแบบเนี้ยคุณ love
ใช่ถ้างั้นเราดูพี่ทิมกินดีกว่า
เฮ้ยคุณแต่หอมนะเนี่ยได้กลิ่นปะ
คนอิ่มแล้ว
เฮ้ยเยอะเยอะ
ไปชิมกันค่ะ
ไม่อร่อยจริงอร่อยจริง
ไปค่ะอย่านิ่งค่ะอย่านิ่งค่ะ
มีคนไม่ทำงานคนหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวถึงพรุ่งนี้เลยปะ
อ้า
อร่อย
ใครมาอีก อร่อยแล้วว่า
แต่คนมันอิ่ม ร้านที่ไม่ได้กินนะ ไอเฟิร์นอู้งานพี่ที
ป้อนยับเลยทุกคน
กันมาช่วยดูก่อนเร็ว อย่าเพิ่งจ้าหรอกมาช่วยดูก่อน
คือจริงๆนะปากอะกินได้นะแต่ท้องอะไม่ไหวแล้วอะ
ใช่ท้องมันไม่ไปต่อ
กลายเป็นว่าเราไม่ได้แบบเอียนขนาดนั้นแต่แค่อิ่ม
ใช่
มันไม่ได้เอียนมันแบบว่ามันก็ยังได้อยู่
ไม่อยากกินแล้วไม่ได้แต่มันแน่นมากเลยตอนนี้
ไม่เหมือนยำวุ้นเส้น
เออทำไมอ่ะเพราะอะไรวะ
เอือนแบบ
มันมันอืด เส้นอร่อยนะ
อร่อยพี่ไปต่อหรือพอแค่นี้
อีกหนึ่งร้าน
เราจะทำอะไร
ร้านไหนมีอะไร
ใช่เพราะเราต้องทำลายสถิติครั้งที่เราทำไปหก
ครั้งต่อไปเราต้องแปดนะแม่อย่าลืมว่าอาจจะเป็นข้าวมันไก่หรือหมูกระทะหรือซุกี้หรืออะไรก็ได้
เริ่มสโลว์กันหมดแล้วตอนนี้
ไปค่ะทุกคนร้านที่เจ็ด
ทุก คนตอนนี้นะคะร้านที่เจ็ดของเราอ่ะคือพยายามหาและสามร้านแล้วทุกคนปิดสามร้านเลยคือน่าจะเข้าใจว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเขาน่าจะแบบฮิตกินตอนกลางวันแล้วแบบปิดประมาณห้าโมงเย็นอะไรเงี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะข้างในเนี่ยก็คือผ่านมาเป็นร้านที่สองร้านที่สามก็คือปิดหมดเลยทุกคนถ้าอย่างนั้นอ่ะจริงๆเราไม่ได้แพ้นะทุกคนจริงๆเราอาจจะยี่สิบล้าน
เฮ้ ยนี่แหละสั่งแกมากินอีกสักร้านไหมล่ะ
อ่ะได้ผมกินไหวนะคุณไหวป่ะล่ะ
เอาคุณสั่งเลยนะกลับถึงบ้านปุ๊บกินเลย
ถ้างั้น ได้ถ้างั้นคนละถ้วยนะ
ได้มาเลยมาเลยมาเลยผมผมอื้อออกเลยเดี๋ยวผมต่อมา
ได้ถ้างั้นสั่งไปกินที่บ้าน
สั่งเลยสั่งเล
สั่งเลยต้องคนละถ้วยนะ
ย ได้
คุณต้องสั่งก่อนหนึ่งทุ่มนะ
ไม่ควรจะให้ตัดต่อกินผมรู้
ไม่ ไม่ได้พูดสั่งเลยสั่งเลยเดี๋ยวเจอกันกลับบ้านเจอกันร้านชิเจ้
ทุกคนมาแล้วค่ะกลับมาถึงบ้านก็มีคนมาต้อนรับเราอยู่นะคะนี่เลยก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะทุกคนร้านที่เจ็ด ร้านสุดท้ายของเรา
ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจหรืออิ่มหรืออะไร
ไม่แป๊บนึงผมเห็นคอนเทนต์นี้พวกคุณเนี่ยกลับมาก็แตกเห็นเฟิร์นบอก พวกคุณจะเอาให้ตายเหรอเนี่ยตัดต่ออยู่ข้างบนเนี่ย คุณน่าจะต่อกินแทนก็ได้นะ
ถูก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 ทำลายสถิติตัวเองครั้งที่แล้วเราทำได้หกล้านอันเนี้ยลาย
ผมเข้าใจทำอะไรได้แต่คุณอยากเข้าโรงพยาบาลเปล่าเออพรุ่งนี้มีไปถ่ายผีนะ
ไปไหน
กินดิ
ต้อง
สวัสดีครับ ผมกินของเหม็นไม่ได้
เดี๋ยวเรือ
อ๋อ
ก็ไม่รู้ไอ้กินอะไรแม่งไม่ยี่หลาก็กะปิ
กินของเป็น
ไปเลยเลยผม
ของผมเส้นนี่เลยมีนี่อะแต่ของนี่ค่ะของคุณจะมี
ผมเล็กอะไรอ่ะ
การที่ผมทำอย่างเงี้ยเพราะว่าผมไม่อยากเห็นพรุ่งนี้ทีมงานลาหลายคนเข้าใจป่ะ
ผัก
ใช่ผมท้องไม่ดี
โอ้ทุกคนหน้านี้ไม่รู้เป็นไรท้องเสียกันเยอะมากแล้วลากันไปหลายคนแล้วมากตายก็ไปแล้วก๊อฟก็เคยไปแล้วใช่ป่ะ
ไปนะบ๊ายบาย
ไม่ถ้าคุณไปผมก็ไปด้วย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ไม่มากินก่อนกินก่อน
เอามาสักคำได้ไหมก๊อฟพี่ตองอย่าทำเป็นแจ๊ค
ผมแพ้
มาไอมาไอมา
ผมแพ้ถั่วงอก
แพ้ก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรวะ
มันมั่วไอ้พวกนี้มันมั่ว
มันเผ็ดใช่ไหม
ไม่เผ็ดมันปกติ
เอาไม่เผ็ดไม่กินแล้ว
เอาเผ็ดเผ็ดจีจ้าจ้าเลย
เฮ้ยแป๊บนึง
โอ้เผ็ดไปไม่กินแล้ว
มีจานให้น้องชายผมไหมน้องเก่งอ่ะ
เออ
ใช้แรงงานเก่งมากินข้าวหน่อยเร็ว
โอ้ย
เดี๋ยวมันต้องเก็บห้องให้ผมไงทุกคนแล้วสุดท้ายมันมันจะเสียแรงดิ
เอา
น้องช่วยเก็บของอยู่ให้มันกินข้าวหน่อย
ไอเบ๊ไอเบ๊
น้องเบสหมูน้องเบสหมู
ไอเบ๊หมู
เบสก็กินไปดิแม่งมีทุกอย่าง
ไอ้ก๊อฟกินเนื้อได้ก๊อฟ
ผมแพ้ครับพี่มีไก่ไหมครับ
โทตัวรอด
ไม่อันนี้น้ำทิพย์กินเองอีกจริงเหรอ
ก็คือมันต้องทำลายสถิติไงคุณนิดเดียว
ไก่ไก่ไก่
มันมีทั้งหมดกี่ถุงที่สั่งมา
สี่
คนละถุงพี่แต่พวกหนูกินไปแล้วหกล้าน
เก่งเอาให้เก่งถุงหนึ่งไก่
โอ้
ไปขวดอะไรเก่า
ไก่กินเตี๋ยว
ไก่ไก่ไก่มาหน่อยมาหน่อย
พักชมสิ่งที่น่าพักชมสิ่ง พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะที่ไม่กับไม่เปิดนะทุกคนมีขายใน TikTok Shop มีใน Shopee นะคะแล้วก็ใน ไลน์ สามารถสั่งซื้อได้นะทุกคนเดี๋ยวขึ้นช่องทางให้หมดเลยทุกคนไปสั่งกันได้นะคะใครอยากสวยนะทุกคน
ใครกินเตี๋ยวเนื้อเลยเหรอ
ดาวว่า พร้อมยัง
โยนหมดแล้วเนี่ยตอนนี้โยนหมดแล้วทีผม
ผมสิงร่างกายอยู่แบบ อ่า
สองชามเลย
โอเคอันนี้เอานี้ก่อนปลอดภัยปลอดภัยไม่กลับบ้านเหรอพี่ทำอะไรอ่ะ
จะกลับบ้าน
อ๋อเหรอ
แต่เนี้ยเขาลงมาเขาเดินปิดหน้าทุกวันนะ เขากลัวมีอีเวนต์นี้ทุกอย่างเลยอ่ะ
แต่ละมือแต่ละดี
ร้อยไหม
อืมร้อยมากเลยว่าแต่อันนี้คือคลิปอะไรเลย
เมนูเดียว
เออเออ
นี่แหละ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 
กลับไปทำไมเธอไม่กินข้าว
ที่บ้านมีแซลมอนดอง
ดู story
ไหนอร่อยไหมคะร้านนี้
อร่อย อร่อยนะ
กินแบบทั่วหรอ
คุณน้ำอยู่คุณกินไปกี่จานวันนี้กินหมดทุกจานแล้วหรือไม่เลยให้เข้าปาก
บางร้านก็จะแบบหารสองบ้างแล้วก็ที่เหลือจะเป็นส่วนมากจะเป็นถ้วยเล็ก
อุ้ยไอ้ตาลกินจะหมดแล้วเลิศอุ้ยเลิศมากน้องไก่น้องไก่อุ้ยอร่อยเลยสมใจเลยนี่แหละ
เออถูกถูกถูก
คนเป็นโรคหัวใจให้มีก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ้าวตาย
มึงไม่ได้เป็นตาล
ทุกคนใครก็ถือว่าเป็นเมนูที่มีความสุขนะวันนี้ผมคนเดียว
ไม่ผมก็อร่อยแต่ผมอิ่มมาก
อ่ะพรุ่งนี้กินก๋วยเตี๋ยวเรือกินไหมเออเอา อี พี หน้าอยากให้เราไปกินอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้นะทุกคนเดี๋ยวเขาจะคอมเมนต์มาว่าเลยว่าหมูกระทะ
มาดูกันว่าเฟิร์นเบสแป้งครับทีมจะตัวแตกเมื่อไหร่กัน
ตอนนี้เลยเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะบ๊ายบายจิ้มไปซ่า